Bennie nail สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เบนจะมาสอนทำลายธีมคริสต์มาสนะคะ ตกแต่งลายน่ารักน่ารักนะคะ วันนี้ลูกค้านำโจทย์ซึ่งเป็นโทนพื้นสีสุขภาพดีตกแต่งด้วยโทนสีฟ้านะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสติกเกอร์ snowflake สีขาวนะคะ ตอนนี้เราก็ทาพื้นสีสุขภาพดีรองพื้นไว้นะคะ แล้วก็มา blend สีด้วยฟองน้ำนะคะ ด้วยเฉดสีฟ้านะคะ แล้วก็เข้าไปอบตามปกตินะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ตกแต่ง blend สีซ้อนไปมาประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบนะคะ ตอนนี้ก็จะมาตกแต่งสีขาวเพิ่มเติมนะคะ ก็จะใช้ฟองน้ำเป็นตัว blend สีนะคะ แล้วก็มี glitter ประกายนิดหน่อยนะคะ สีเงิน แล้วก็จะมาตกแต่งด้วย snowflake นะคะ เกล็ดหิมะสีขาวนะคะ แล้วก็เก็บคุมงานให้เรียบร้อยด้วย builder gel นะคะ แล้วก็ลง top coat ให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาได้งานน่ารักน่ารักกันนะคะ เป็นธีมคริสต์มาสนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ วันนี้สวัสดีจ้า